สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลุงคุณป้า คุณน้าคุณอา คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็หลานๆทุกคนนะฮะ เรียกหลานได้เพราะว่าอายุเยอะแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นประโยชน์อย่างมากทีเดียวนะครับ อยากให้ทุกๆคนเอาไปแชร์ให้กับทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะผู้สูงอายุ เพราะอะไร เพราะว่าผู้สูงอายุตอนนี้เป็นกลุ่มเปราะบางนะครับ เรื่องสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญมากครับ แล้วที่สิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยเป็นคลิป ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ ที่คุณสามารถไปตรวจสุขภาพและใช้บริการฟรีฮะ หลายคนสงสัยทำยังไง อ่ะ ผมถามฮะ ทุกคนรู้จักแอปเป๋าตังไหมครับ ทุกคนยกมือ อ้าว ทุกคนยกมือรู้จักกันหมดฮะ แอปเป๋าตังคืออะไร ก็แอปเป๋าตังคือนี่ไงคุณอนุวัฒน์เป็นแอปพลิเคชันที่ เอาไว้สำหรับรองเงินจากทางรัฐบาล ให้ในโครงการคนละครึ่ง ให้ในโครงการเยียวยาโครงการเราชนะโครงการต่างๆ ใช่ครับ ถูกต้องไม่ผิดครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยแอปพลิเคชันเป๋าตังมีดีกว่านั้นฮะ หลายคนบอกมันมีอะไร เพราะว่าปกติรู้แค่ว่าเอาไว้สำหรับโอนเงินเอง อ่ะ ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะฮะ โดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพครับ ฟรีฮะ ในการบริการคุณนะฮะ หยิบโทรศัพท์มือถือ ผมเชื่อว่าในโทรศัพท์มือถือของคุณเนี่ยมีแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วของผมก็มีนะ สีฟ้าๆแบบนี้ ลองกดเข้าไปครับ นี่ฮะ อ่ะ ของผมรอแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่า มาแล้วครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ถูกไหมครับ หน้าตาของแอปพลิเคชันเป๋าตังคุณเป็นแบบนี้ แต่ผมจะบอกว่าในแอปพลิเคชันเป๋าตังนี่นะฮะ มันจะมีกระเป๋าสุขภาพหรือว่า Health Wallet บริการนะครับ นี่ครับ เป็นการสร้างสุขภาพ ป้องกันโรคก่อนเกิดการรักษานะฮะ แก่คนไทยทุกคนนะครับ อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ เป็นคนไทยสัญชาติไทย เชื้อชาติไทย คุณสามารถใช้บริการได้ คนก็เลยถามต่อว่า เอาแล้วมันอยู่ตรงไหนในแอปเป๋าตังหาเท่าไหร่หาไม่เจอ ง่ายมากครับคุณพ่อคุณแม่ นี่ครับ ลองปาดไปนิดนึงฮะ ปึ๊บ นี่ สีเขียวๆแบบนี้ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นว่ากระเป๋าสุขภาพหรือ Health Wallet นี่ไงครับ แล้วในกระเป๋าสุขภาพมันมีอะไร ลองกดเข้าไปดูได้เลยครับ ปึ้ง นี่ครับ กระเป๋าสุขภาพจะมีข้อมูลรายละเอียดของเราอยู่หมดเลยนะครับ ของผมนายอนุวัฒน์เฟื่องทองแดง อ้าว ผู้มีสิทธิ์ประกันสังคม อ้าว ผมใช้สิทธิ์ประกันสังคมถูกไหมครับ โรงพยาบาลในประกันสังคมทุกอย่างอยู่ในนี้ ข้อมูลทุกคนอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ แล้วหลายคนบอกอ้าว แล้วบริการสุขภาพเป็นยังไงบ้าง ย้ำนะครับว่าบริการนี้นะครับ เป็นบริการในโรงพยาบาลสังกัดสปสชนะครับ หนึ่งพันหกร้อย แห่งทั่วประเทศนะครับ คุณสามารถไปเลือกใช้บริการได้ เพียงแค่ว่าคุณเป็น คนไทยสัญชาติไทยเชื้อชาติไทยและอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปคุณก็ใช้บริการได้นะครับ ผมจะกดให้ดูฮะว่าแล้วจะใช้บริการยังไงอ่ะคุณพ่อคุณแม่ครับเราเห็นสีเขียวๆใช่ไหมครับแล้วเราลองเลื่อนขึ้นครับเราเลื่อนขึ้นแล้วจะเห็นว่าสปสช.ตรงนี้ครับคุณพ่อคุณแม่กดครับปึ้ง มาแล้วฮะ ข้อมูลเยอะมากตรวจสอบสิทธิในการรักษาพยาบาลทุกอย่างฟรีฮะ นี่ครับแล้วเปิดมาหน้านี้ลองกดเข้าไปครับในหน้านี้นะฮะผมบอกเลยนะครับว่าที่บอกว่าเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเพราะอะไรเพราะว่ามีบริการให้กับทุกกลุ่มนะครับกลุ่มเด็กถึงวัยรุ่นก็คืออายุระหว่างก็คือตั้งแต่แรกเกิดจนถึง ยี่สิบสี่ ปีจะอยู่กลุ่มบนสุดนะครับรองลงมาก็เป็นกลุ่มผู้สูงอายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปีและสุดท้ายก็คือว่ากลุ่มผู้สูงอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปยังไม่ใช่กลุ่มผมนะใกล้ละใกล้ละอ่ะ ลองเข้าไปดูกลุ่มแรกฮะผมยกตัวอย่างนะครับว่าอันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่จะ ดูว่าเอ๊ะฉันจะบริการลูกๆฉันฉันจะพาลูกฉันไปตรวจสุขภาพหรือว่าไปฉีดวัคซีนทำยังไงได้บ้างดูครับอ่ะผมยกตัวอย่างนะนี่ฮะ อ่ะคัดกรองภาวะไทรอยด์ ตรวจเพื่อคัดกรองภาวะซีดอ่าแล้วก็ฉีดวัคซีนป้องกันโรคคอตีบบาดทะยักอ่ะสมมติผมสนใจผมก็กดเข้าไปนี่ครับตรวจวัคซีน ปังนี่ฮะเห็นไหมครับมันก็จะขึ้นรายละเอียดว่า สิทธิที่จะได้รับก็คือฉีดวัคซีนป้องกันคอตีบและบาดทะยักเงื่อนไขก็คืออายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป สิทธิสำหรับผู้ที่ไม่เคยได้รับวัคซีนในรอบ สิบ ปีแล้วก็บอกระยะเวลาด้วยว่าเริ่มเมื่อไหร่จบเมื่อไหร่นะครับและที่สำคัญพอคุณเห็นข้อมูลเหล่านี้ถ้าคุณสนใจใช่ไหมครับคุณกดข้างล่างครับไปที่หน่วยบริการ นี่ครับที่บอกว่ามันจะมีหน่วยบริการใกล้บ้านคุณ แอปนี้มันฉลาดมากสมมุติตอนนี้ผมอยู่จตุจักรใช่ไหมฮะ จะเห็นหน่วยบริการของสปสชนะครับขึ้นเยอะมากฮะ นี่ครับ ที่อยู่ใกล้บ้านคุณเนี่ยมันขึ้นหมดเลยฮะเพราะว่ามัน หนึ่งพันหกร้อย แห่งทั่วประเทศนะครับสมมุติว่าผมเลือกมาอ่ะสมมุตินี่มันจะเขียนไว้เลยนะฮะว่าโรงพยาบาลทหารผ่านศึก นี่ฮะศูนย์บริการสาธารณสุขสามบางซื่อ ศูนย์บริการปฏิพัฒน์ ศูนย์สาธารณสุขวัดไผ่ตันนี่ฮะขึ้นหมดเลยครับแล้วสมมติว่าผมเลือกที่ศูนย์บริการสาธารณสุขปฏิพัฒน์อ่ะผมกดเข้าไป นี่ครับจะมีรายละเอียดทุกอย่างครับจะมีรายละเอียดทุกอย่างให้คุณ คุณก็โทรไป นัดหมายการใช้บริการของสปสชเน้นย้ำนะครับว่านัดก่อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ คุณนัดตามคิวแบบนี้ฮะนัดตามคิวแบบนี้ไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งรอฮะ ไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งรอครับ ตอนนี้สถานการณ์โควิดเนาะไปรอมันก็เสี่ยงถูกไหมฮะใช้บริการนัดหมายแบบนี้ฮะนัดวันเวลา เลือกสถานที่ที่ใกล้บ้านคุณที่สุด ขอเน้นย้ำว่านัดก่อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญคือฟรีฮะ นี่ครับสำหรับการฉีด ซึ่งการฉีดวัคซีนต่างๆ การฉีดบาดทะยักหรืออะไรต่างๆ จริงๆมันมีมากกว่านั้นนะฮะ นี่ฮะ มีคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองจะพาลูกๆไป หรือจะตรวจบริการอะไรฟรีนะครับ ลองไปดูหัวข้อที่เขาขึ้นแบบนี้นะฮะ มันก็จะขึ้นรายละเอียดให้ อ่ะ กลุ่มต่อไป กลุ่มต่อไปเนี่ยเป็นกลุ่ม ผู้ใหญ่อายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเก้า ปี อ่ะ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเก้า ปี ซึ่งผมก็จัดอยู่ในกลุ่มนี้นะฮะ มันก็จะมีนี่ฮะ มีไอ้หัวข้อต่างๆ เช่น ตรวจวัดคัดกรองความเสี่ยง โรค เมตาบอลิกเบื้องต้น หรือว่าฉีดป้องกันโรค ฉีดวัคซีนป้องกันโรคคอตีบบาดทะยัก ถูกไหมฮะ ผมก็เลือกวัคซีน เป็นเหมือนกันเลยครับนี่ฮะ จะมีบริการว่าฉีดฟรีเมื่อไหร่ ตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่ คุณสมบัติยังไงบ้าง